สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อ้ายปากห้วยจะพามาจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มากินข้าวป่าพี่น้อง อย่าลืมฝากติดตามอ้ายปากห้วยด้วยครับ ยอดวิวอ้ายปากห้วยตอนนี้ได้ 4 ล้านถึง 5 ล้านวิวแล้วครับ นี่อ้ายปากห้วยจะพามากินข้าวป่าอยู่ทุ่งนาครับพี่น้อง ทุ่งนาได้เดินทางมาจากอำเภอเขมราฐ มาก้อยปลา หาปลา ตอนนี้กำลังไปเฮ็ดนา นี่คือวิถีของชาวบ้านชาวนาครับ ได้ลากอวนกินปลาครับ มาชมได้ครับว่าจะโดนปลาหลายปานใดครับ นี่อ้ายปากห้วยได้เดินทางมาจากอำเภอเขมราฐมาจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภออาจสามารถ บ้านเหล่าครับ ตำบลโพนทองครับพี่น้อง นี่กำลังสูบน้ำขึ้นใส่ทุ่งนาครับ จะเฮ็ดนาปังพี่น้อง เฮ็ดนาปัง เฮ็ดนาปังพี่น้อง นาปัง นาปัง ติดตามชมเลยครับว่าจะโดนเยอะไหมครับ โอ้โหย นี่ครับ นี่ครับ นี่คือน้องชายครับ พี่อ้ายครับ ใส่พี่อ้ายลงแก่ครับ เพราะว่ามันหนาวครับ ย่านหำหด นี่คือพ่อครับ พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเพิ่นครับ ติดตามชมได้ครับว่าจะโดนปลาหลายบ่ครับ แต่ละปีแก่ขึ้นมาก็พอได้ปิ้งได้จี่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ มีทั้งปลากระเดิด ปลากระดี ปลาเข็ง ปลาดุก ปลา อุ้ย ปลาข่อครับพี่น้อง ติดตามชมได้พี่น้องว่ามันจะมีเยอะไหม โอ้โห ตาย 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 ตาย
ของเฮาน่ะไปเช่าทั้งกลาง ปล่อยเนี่ยที่ละปล่อยเนี่ย ปล่อยเนี่ย
นี่ครับเป็นวิถีของบ้านนอกบ้านนาเฮาครับ สิมากินข้าวป่าพี่น้อง อุ้ย ปลาช่อน ปลาข่อพี่น้อง ปลาข่อ ปลาข่อคือภาษาอีสานครับ แต่ภาษาภาคกลางเอิ้นปลาช่อนครับ มันอาจจะออกสั้นๆ เนี่ย ขอฝากติดตามอ้ายปากห้วยในช่องยูทูบนี้นะครับ อย่าลืมกดหัวไข่นำนะครับ ข่าวอ่อนๆ นำครับ พอได้บ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
ได้อยู่ ได้อยู่นี่ ได้ ได้ ได้
โอ้ เจ้ามาลักหนองปลาเขาเจ้าบ่นี่
โอ้ มาปลดปลากระดีซอยเด้
โอ้ย พี่น้อง อุ้ย กินบ่เบิดดอกพี่น้อง ปลาข่อพี่น้อง นี่คือมากินข้าวป่าพี่น้อง ส่ำสิกินนะครับ อยู่อีสานบ้านเฮาครับ
ได้ละครับ
ปลาข่อ ปลาข่อ นี่ตัวส่ำบีแข้งพี่
กระสอบมาเนี่ย
อันปลาไหล
โอ้ยเนี่ยไปละ
บ่พ่อใหญ่ปลาไหลบ่แต่ละปี
โอ้ย
ซ้ำสิกินบ่
นี่มาเนี่ยตัวเดียวอยู่ข้างกันฮะ
แต่เลี้ยงไว้บ่บ่
บ่มาธรรมชาติมัน
โอ้ปลาธรรมชาติบ่นี่ครับ
แม่น โอ้ ที่ปลากระดี
ปลามีปลาหยังแน่ที่มันมาอยู่แต่ละปีนี่
ปลากระดีปลากระเดิดปลาเข็งใหญ่
บ่ อันนี้เฮ็ดนาปังทุกปีบ่ครับ
มันมาอยู่กับปลาคอใหญ่ปลาเข็งใหญ่
อันนี้เฮ็ดนาปังทุกปีบ่อยู่นี่นี่
พาเป็นทุกปี
ได้ปีละจักสอบ
โอ้ปีละ 40 50 60 สอบ
ป๊าด แต่อันซ้อนเนาะอุดมสมบูรณ์สูบน้ำขึ้นมาแต่ไสนี่
น้ำในหนองสาเนี่ยนะ
อุ้ยบางทีพี่น้อง บ้านเพิ่นอยู่จังหวัดร้อยเกินพี่น้องเอ้ยร้อยเอ็ดพี่น้องร้อยเอ็ด ซ้ำสิกินปลาคออุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ พอดีปิ้งพอดีเผาเลย ผมก็ได้เดินทางมาจากอำเภอเขมราฐครับ เพื่อมากินข้าวป่านำเพิ่นครับ ปลากระเดิดเฮ็ดปลาแดก
ครับ
อุ้ย
จับมา
ปลาอ่อนซ้อน นี่ครับพี่อ้ายครับเพิ่นเดินทางมาจากเลดครับเลดเพิ่นเฮ้ยเพิ่นมากินข้าวป่าอยู่ร้อยเอ็ดครับเพิ่นมาแต่เลด
ปาก
โซ่เอามาโซ่ดูมาโซ่ดู โอ้ย
ไอ้นี่มาบด
เอาปล่อยมันที ใส่ไปเจ้าเลี้ยงปลาเข็งไว้ได้ใส่
ไว้ว่าปลา
โอ้ย
ใกล้บ้านเจ้า
สิสูบออกเบิดบ่น้ำแม่นนี่
สูบบ่หมด
ไอ้สูบน้ำขึ้นมาได้ใส่นี่ นี่ครับ ทุ่งกุลาร้องไห้ ยาวจนสุดสายหูสายตา ตอนนี้ยิ้มได้นะครับตอนนี้ครับเฮ็ดแต่หน้าปัง
จับปลา
บ้านเขาแล้วบ่นี่โอ้ยเหยียบมุนเบิดเลย
บ้านแล้วบ่
กัดอยู่บ่เอื้อ
บ้านแล้วบ่
บ้านแล้ว
มันเห็นแบบนี้กันเงียบ
อย่าเหยียบไปไกลเลยติ ใส่ ใส่ ส่งนู่น ส่งนู่นล่ะ โอ้ย
โอ้ย บ่ได้เทื่อ
มันบ่ทันได้ถ่าย มันหลุดแหละ